เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ติดอันดับที่สองเหรียญหายาก น่าสะสม สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับนะคะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสมที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญสองบาทสีทองนั่นเองนะคะ เป็นเหรียญสองบาทสีทองที่ติดอันดับที่สองเหรียญหายากเหรียญนี้มีความต้องการของนักสะสมมากๆ แล้วก็มีราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญบาทที่ อ่า เหรียญสองบาทที่ติดอันดับที่สองนะคะ อันดับที่หนึ่งแน่นอนนะคะ เป็นเหรียญสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญสีทอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบล้าน สี่พันเหรียญนะคะ ถือว่าไม่มากเลยนะคะ เทียบกับประชากร ไทยของเรานะคะ ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายาก เพราะว่าเป็นเหรียญที่อย่างที่บอกนะคะ ติดอันดับที่สองเหรียญหายาก เหรียญสองบาทถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ หรือว่าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญสองบาทแบบนี้อาจจะเป็น สามร้อย ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี แล้วก็เป็นเหรียญที่หายาก แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะคะ ที่พี่จอย เอามาให้ชมนี้เป็น เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วอยู่ที่ คนสองคนตกลงกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมหามาถ้าเจอ เหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้เราก็ตกลงราคากันได้นะคะว่าจะซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า อยู่ที่ความพอใจด้วย แล้วก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ต้อง อ่ารีบเสาะหามาสะสมนะคะ ไม่แน่นอนนะคะ อนาคตอาจจะมีราคามีค่ามากกว่านี้อีกก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆ แล้วก็ติดอันดับที่สอง ผลิตออกมาแค่สิบล้านเองนะคะ สิบล้านสี่พันเหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญที่พี่จอยเอามาให้ชมนี้ยังไม่ผ่านการใช้งาน อ่า ขออภัยนะคะ ไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดเลยนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นอุโบสถวัดสระเกศหรือว่าวัด ภูเขาทอง นั่นเองนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ถ้าเรามีเหรียญของพ่อหลวงของเราพ่อหลวงรอเก้า ที่มีความสวยงามชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นติดอันดับหรือว่าไม่ติดอันดับเราก็สามารถที่จะเก็บสะสมได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าเราชอบสิ่งที่เรา อ่าอยากได้เก็บมาสะสมก็ลองหาดูนะคะสำหรับพี่จอยนะคะ พี่จอยก็พบเจอได้แค่สามเหรียญที่เห็นนะคะ แล้วก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว แต่ยังไงพี่จอยก็เก็บนะคะ ก็ยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดเลยนะคะ ก็เลยมาบอก กล่าวให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมได้รับรู้นะคะ ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนที่มีราคา เราก็สามารถที่จะ พบเจออยู่นะคะ เวลาเจอเงินทอน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่จอยนะคะ ก็บอกให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ เพียงแต่มาบอกให้เพื่อนๆได้ รับรู้แค่นั้นเองว่าควรจะสะสมเหรียญแบบไหนนะคะ ถ้าเราชอบก็ทำไปนะคะ การสะสมก็คือการออม ออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่อให้เราต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า